ทำการส่งไม้นะคะ คนดีที่เหลือเอาไม้เก็บเลย อ่า เกมนี้เราหาผู้ชนะแค่หนึ่งคนเท่านั้น หนึ่งคนจะทำให้ทีมเราได้ไปแปดคะแนน ฝากความหวังไว้ที่แท็ก หรือฝากความหวังไว้ที่เฮง อ่ะ แท็ก เออ อาจจะเป็นไปได้ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หมวดหมู่แรกคือ กำลังหมุนแล้ว ผลไม้ ห้ามซ้ำนะคะคนดี ถ้าพร้อมแล้วมีเวลา ห้า วินาที พูดแล้วส่งต่อไป เริ่ม
ส้ม
องุ่น
แตงโม
แอปเปิ้ล กีวี ฝรั่ง
ส้ม
อ่าส้มสาม <laughs> ส้มสามนะ